ชะอำจัดงานวันไหลสงกรานต์ค่ะ ที่จุดชมวิวชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรี นายแก้วคงวงนายอำเภอชะอำพร้อมด้วยนายเลิกอยู่ดีสสเพชรบุรี พันตำรวจเอกอภิรักษ์เพิ่มชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำร่วมกันเปิดงานวันไหลส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอชะอำและนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติแห่เข้าร่วมงานสำหรับงานวันไหลหาดชะอำในปีนี้ทางเทศบาลชะอำร่วมกับที่ว่าการอำเภอชะอำได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยพร้อมอนุรักษ์สืบสานประเพณีสงกรานต์กระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีให้คึกคักมากยิ่งขึ้นให้เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติสำหรับพื้นที่จัดงานมีการจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจอสเทศกิจติดกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ระบบกระจายเสียงแจ้งเตือนภัยพร้อมจัดตั้งจุดบริการประชาชนในจุดสำคัญเพื่อให้การบริการนักท่องเที่ยวมีประสิทธิภาพรวดเร็วและเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มและที่บ้านนายางตำบลนายางอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนายอนุรักษ์พรสมบูรณ์สิรินายกเทศมนตรีตำบลนายางพร้อมด้วยนางกัญญพัฒน์นางามวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีนางสาววรารัตน์กิ่งทองปลัดอำเภอชะอำนายเสถียรวงศ์วาทินกำนันตำบลนายางนายอุดมวงศ์วาทินรองนายกเทศบาลตำบลนายางนายพัฒนาพันธ์เจือจันทร์หัวหน้าวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์อดีตนายอำเภอผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้นำชุมชนคณะครูโรงเรียนบ้านนายางและชาวบ้านตำบลนายางกว่า หกสิบ คนร่วมกันจัดขบวนแห่กองยาวเดินทางไปยังศาลเต็งรังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนายางที่มีมานานกว่า หนึ่งร้อย ปีพร้อมนำอาหารคาวหวานเครื่องเซ่นไหว้ใส่กระบอกไม้ไผ่สามกระบอกผูกเชือกร่างไปกับพื้นดินเดินตามขบวนแห่เพื่อนำไปกราบไหว้ขอขมาลาโทษต่อศาลเต็งรังเจ้าที่เจ้าทางเทพาอารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขาประจำหมู่บ้านนายางที่ตลอดปีชาวบ้านทำไม่ดีไม่ควรไว้ก่อนรำรอบศาลเต็งรังจำนวนสามรอบและร่วมกันร้องเพลงโนเนพื้นบ้านจากนั้นก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นกับชาวบ้านเป็นหญิงสูงวัยรายหนึ่งขณะกำลังนั่งจุดธูปไหว้ศาลเต็งรังขอขมาก็ได้ล้มลงไปนอนกับพื้นหลับตามีอาการคล้ายคนชักชาวบ้านต้องช่วยกันพยุงขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ลืมตาและรำตามเสียงเพลงโนเนพื้นบ้านโดยไม่พูดจากับใครเลยรำอยู่ประมาณ ห้าถึงหก นาทีจากนั้นหญิงสูงวัยรายดังกล่าวได้มีอาการกลับมาเป็นปกติทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนายางมาเข้าสิงและร่วมกิจกรรมกับชาวบ้าน